สวัสดีค่ะทุกคนกลับพบกับแม่หมอกันอีกครั้งนะคะวันนี้นะคะแม่หมอมาพร้อมกับไพ่สี่กองอีกแล้วนะคะ ให้ทุกคนได้เล่นได้เลือกกันอีกเช่นเคยนะวันนี้นะคะแม่หมอนะมาพร้อมกับหัวข้อที่ว่าเขาคนนั้นมีใจให้คุณจริง ๆ หรือคุณแค่คิดไปเองมโนไปเองวันนี้นะคะเราจะไปล้วงลึกของเขากันล้วงลึกจิตใจของเขากันนะคะคลายข้อสงสัยนะคะว่าเอ๊ะจริง ๆ แล้วเราคิดไปเองหรือเปล่านะเขาชอบเราหรือเราแค่มโนไปเองนะเขาชอบเราหรือเปล่านะอะไรอย่างนี้นะคะเราจะไป เปิดพลังงานนะคะไปไขข้อข้องใจกันให้หายข้องใจนะคะเหมือนเดิมค่ะมีไพ่ทั้งหมด4กองให้เลือกนะคะเริ่มตั้งแต่ทางซ้ายมือสุดนะคะเป็นกองที่1 2 3 4นี่นะคะเรียงไปเลยนะคะให้ทุกๆคนนะนึกถึงหน้าเขาคนนั้นนะคะแล้วก็ส่งพลังงานมายังไพ่ได้เลยค่ะแต่อย่างไรก็ตามการดูอย่างนี้นะคะบอกทุกครั้งนะบอกทุกคลิปนะคะเป็นการดูแบบพลังงานโดยรวมอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะอย่าเพิ่งไปตัดสินใจว่าเป็นดวงชะตาของตัวเอง 100% นะคะจนกว่าจะได้มาเช็คพลังงานส่วนตัวกันนะคะห้ามอินห้ามซีเรียสจนเกินไปรับชมเพื่อความบันเทิงค่ะ โอเคถ้าเลือกได้แล้วนะคะเราไปดูเฉลยพร้อมกันทีละกองเลยค่ะป้าย สำหรับคนที่เลือกกองแรกนะคะนี่นะสีดำนะคะ3ใบแรกนะเรามาดูกันเลย สำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะแม่หมอขอมองว่าคนคนนั้นที่คุณมาถามถึงอาจจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าคุณนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างสุขุมมีความเป็นผู้ใหญ่สูงมีวุฒิภาวะสูงนะคะมั่นคงในอารมณ์ตัวเองมากๆเลยและด้วยความที่เป็นผู้ใหญ่ของเขาเนี่ยนะคะ มันบางครั้งมันเลยทำให้คุณอาจจะรู้สึกอบอุ่นนะแล้วก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาคิดอะไรกับเราหรือเปล่าอันนี้แม่หมอก็ต้องขอบอกเลยให้คุณนะคะเผื่อใจเอาไว้นะเพราะว่าคนคนนี้นะคะอาจจะยังไม่ได้คิดอะไรกับคุณในด้านนั้นเนาะในด้านความสัมพันธ์ที่แบบว่าเกินคนรู้จักเกินเพื่อนหรือว่าเกิน พี่น้องอะไรแบบนี้ก็แล้วแต่นะคะเขายังไม่ได้คิดงั้นแต่ว่าเขาเป็นคนแบบนี้แหละเขาจะเป็นคนที่แบบว่า คือยังไงอะคือเขาจะดีอ่ะเขาจะพูดดีจะแสดงดีทำดีกับทุกๆคนนั่นแหละค่ะแบบนี้แหละแบบนี้ทุกคนเลยเขาจะปฏิบัติแบบนี้ทุกคนด้วยบุคลิกของเขาด้วยนิสัยของเขาอะไรอย่างนี้นะแล้วคนนี้แม่หมอคิดว่าเขาอาจจะเคยมีอดีตหรือว่าความรักอะไรมีอะไรบางอย่างที่มันอยู่ในใจเขาที่มันอาจจะไม่ค่อยดีเกี่ยวกับเรื่องความรักอะไรแบบนี้สักเท่าไหร่เขาก็เลยเหมือนกับว่ายังไม่ค่อยคิด เกี่ยวกับเรื่องตรงนี้มากอะไรอย่างนี้นะคะแม่หมอก็เลยต้องขอบอกเลยนะคะว่าคนกองนี้นะคุณอาจจะมีเปอร์เซ็นต์สูงนะคะที่ตัวคุณเองอาจจะคิดไปเองนะคะเขาอาจจะยังไม่ได้รู้สึกอะไรกับคุณค่ะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันที่คนที่เลือกกองที่2เลยค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่2นะคะนี่นะ สามใบที่2นะคะเรามาดูกันเลยนะ อันเนี้ยคนที่เลือกกองนะคล้ายๆกับคนกองแรกเลยถ้าไม่ได้เลือกกองแรกนะคะลองกลับไปดูกองแรกได้คล้ายๆกันเลยนะคะคนกองเนี่ยคือคุณคือด้วยความที่ว่าเขาเป็นคนที่สุขุมมีความเป็นผู้ใหญ่อะไรแบบนี้เนาะ แล้วทีนี้มันก็เลยอาจจะทำให้คุณนะแบบว่าคิดแล้วก็รู้สึกไปได้ว่าเฮ้ยเขาคิดอะไรกับเราหรือเปล่าอันนี้แม่หมอก็ต้องขอบอกเลยว่าให้คุณเผื่อใจไว้นะคะเขาอาจจะยังไม่ได้คิดอะไรกับคุณนั่นเองค่ะการที่เขาเป็นอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเป็นบุคลิกเป็นนิสัยของเขานะคะที่เขาก็ปฏิบัติต่อทุกๆคนอะไรแบบนี้เนอะแล้วก็คนคนนี้อาจจะมีอดีตหรือว่ามีเรื่องราวอะไรในชีวิตมาก่อนหน้าเนี่ยเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยเท่าไหร่นะคะแล้วทีนี้กับคุณนะคะก็เลยอาจจะยังไม่ได้คิดเกินเลยไปถึงขั้นที่จะพัฒนาความสัมพันธ์เป็นคนรักเป็นอะไรแบบนี้สักเท่าไหร่นั่นเนี่ยคล้ายๆกับคนกองแรกเลยนะคะไพ่ออกมาแบบค่อนข้างในทำนองเดียวกันเลยนะลองย้อนกลับไปดูกองแรกได้นะคะถ้าไม่ได้เลือกกองแรกนะเนี่ยค่ะเนี่ยก็ให้คุณเผื่อใจแล้วกันเขานะคะอาจจะยังไม่ได้คิดอะไรกับคุณค่ะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อที่คนที่เลือกกองที่3เลยค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่3นะคะนี่หน้าสีน้ำเงินเรามาดูกันเลย แม่หมอว่าคุณและเขาเนี่ยนะคะอาจจะคุยกันแล้วคือเขาอาจจะไม่ได้คุยกับคุณแค่คนเดียวได้คือความสัมพันธ์นะเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ เขาเรียกอะไรคุยหลายคนคุยเยอะมันไม่ชัดเจนมันไม่ชัดเจนมันเป็น third party อะไรอย่างเงี้ยซึ่งคุณก็อาจจะรู้ดีนะคะทีเนี้ยแม่หมอว่าเขาอ่ะ ที่เขามาคุยกับคุณนะคะก็เหมือนกับว่าเขาก็แบบว่าอาจจะยังไม่ได้ให้ความจริงใจกับเราสักเท่าไหร่อะไรแบบนี้เนาะก็อยากให้คุณแบบเผื่อใจไว้สักนิดหนึ่งอะไรแบบเนี้ยอาจจะแบบคุยสนุกสนุกคุยกับคุณแล้วมันก็โอเคคุยกับคุณแล้วมันก็ดีอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ไม่ได้แปลว่าคนคนนี้จะคุยกับคุณแค่คนเดียวนะคะเขาอาจจะมีการคุยซ้อนคุยกับคนอื่นด้วยแล้วก็คือความสัมพันธ์กับคุณน่ะคุณและเขาอาจจะแบบแค่คุยกันแต่ว่ายังไม่ได้ชัดเจนยังไม่ได้บอกเป็นจริงเป็นจังว่าฉันชอบเธอนะฉันรู้สึกดีกับเธอนะอะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วทีเนี้ยคือเขาคุยกับคุณนะคุณก็รู้สึกว่าโอเคมันก็ดีนะมันก็สนุกดีอะไรเงี้ยซึ่งเขาคนนี้แม่หมอต้องขอบอกเขาอาจจะไม่ได้คุยกับคุณแค่คนเดียวนะคะ แล้วแต่ทีเนี้ยไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้รู้สึกดีกับคุณนะแม่หมอว่าเขาน่ะอาจจะรู้สึกดีกับคุณมากมากเป็นพิเศษรู้สึกพิเศษกับคุณมากกว่าคนอื่นที่เขาคุย แล้วทีเนี้ยแม่หมออ่ะมีความรู้สึกว่าเขาอ่ะ อาจจะมีการแบบว่า เลือกหรือว่าเปลี่ยนแปลงอะไรในความสัมพันธ์ครั้งเนี่ยจากที่คุยหลายๆคนนะเหมือนกับว่าเขาจะหยุดพฤติกรรมตรงนี้แล้วเหมือนกับว่าเลือกคุยกับใครแค่คนใดคนหนึ่งคนเดียวคนที่เขารู้สึกดีด้วยซึ่งแม่หมอก็มองว่าน่าจะเป็นตัวคุณเองแม่หมอว่าเขานะคะแอบมีความรู้สึกดีและพิเศษกับคุณนะคะมากกว่าคนอื่นๆอะไรแบบเนี้ย อันเนี้ยแม่หมอก็เลยต้องขอบอกมีแนวโน้มสูงนะคะที่คุณเนี่ยอาจจะไม่ได้คิดไปเองนะคะเขาก็อาจจะเริ่มรู้สึกดีกับคุณมากขึ้นแล้วแหละมากขึ้นซึ่งคุณอาจจะสัมผัสได้รู้สึกได้อะไรอย่างนี้นะอะไรก็ต้องขอบอกเลยนะคะว่าคนกองนี่มีแนวโน้มสูงที่คุณอาจจะไม่ได้มโนไปเองหรือคิดไปเองค่ะเขาก็ค่อนข้างรู้สึกดีและพิเศษกับคุณมากกว่าคนอื่นๆค่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่คนที่เลือกกองที่4เลยค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่4นะคะ น้องยูนิคอร์นกองสุดท้ายนะ3ใบสุดท้ายเรามาดูกันเลยโอ้โหคนนี้ต้องขอบอกเลยนะคะ ว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างเจ้าชู้ เจ้าชู้จริงๆแล้วคนนี้ค่อนข้างเป็นคนมีตัวเลือกนะเป็นคนที่โชคโชนมากๆในความสัมพันธ์นะแล้วการที่เขาเนี่ยนะคะมาคุยกับคุณน่ะตอนนั้นน่ะเขามีการคุยกับคนอื่นด้วยนะมีตัวเลือกมีการมองมีการคบคนอื่นด้วยนะไม่ได้คุยกับคุณแค่คนเดียวนะคะแต่ทีเนี้ยพอไปไปมาๆนะคะแม่หมอว่าเขาเริ่มรู้สึกดีกับคุณ เขาเริ่มรู้สึกดีกับคุณแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาจะหยุดแล้วเขาจะเลือกที่จะมาคุยกับคุณแค่คนเดียวรู้สึกดีกับคุณแค่คนเดียวเห็นไหมคะจาก3ถ้วยเดี๋ยวเขาจะเหลือให้มาเป็น2ถ้วยเนี่ยก็คือจะเลือกที่จะหยุดคุยกับคนอื่นหยุดมองคนอื่นเลยแล้วก็เลือกที่จะคุยกับคุณนะคะมองคุณแค่คนเดียวมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ด้วยนะคนกองเนี่ยโหอันเนี้ยค่อนข้างเป็นอะไรที่ดีเนาะเป็นพลังงานที่ดีนะคะแม่หมอว่าก็ต้องขอบอกเลยนะคะว่าคนกองดีนะคุณนะคะมีเปอร์เซ็นต์สูงมากๆเลยนะคะที่คุณเนี่ยจะไม่ได้คิดไปเองนะคะเขาเองก็รู้สึกดีและชอบคุณเหมือนกันค่ะ